สวัสดีครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ จะพามาดูนะครับ Isuzu Dragon Eye นะครับผมเป็นปี 2008 นะครับ เครื่อง 2005 นะครับ เป็น SX นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ สภาพสีภายนอกที่จะเรียบร้อยนะครับผม สีภายนอกประมาณ 95% เลยนะครับผม เนี่ยสีกริบกริบเลยนะครับ หายากนะครับ สภาพแบบนี้ นี่นะครับ สีสวยงามทั้งสองข้างเลยนะครับ ทั้งคันเลย นี่นะครับสภาพยางนะครับ นี่นะครับ สภาพยางแบบกริบกริบเลยนะครับ ยางปี 2021 นะครับ นี่ ครับสภาพคัสซีสวยเลยนะครับ ไม่มีผุไม่มีหักนะครับ รับประกันได้ครับ เราพาไปดูภายในนะครับ เดี๋ยวเบาะเราไปหุ้มให้ใหม่เลยนะครับ คู่เลยนะครับ ครับเบาะข้างหลังนะครับ นะครับ สภาพคอนโซลไม่มีหักไม่มีแตกนะครับ รถวิ่งมา300,000นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แผงข้างเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับ สภาพห้องเครื่อง นี่นะครับคานหน้าเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับเพจ ออกจากห้างมาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เครื่อง 2005 เทอร์โบ พวงมาลัย power นะครับ พี่ดูครับสติกเกอร์คุณลูกค้าสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ นี่ หล่อๆเลยนะครับ ฝาโปรงสติกเกอร์อยู่ครบเลยนะครับ นี่นะครับ ราคาเราตั้งไว้นะครับ 119,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ซื้อสดก็ได้ทั้งสองอย่างเลย ซื้อสดและจัดไฟแนนซ์นะครับ สนใจเบอร์ 0873210872 รถของเราจอดอยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ก๊อบรถบ้านด้วยนะครับ แล้วก็เพจก๊อบรถบ้าน รถของเราอยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ ราคา 119,000 บาท สนใจรีบทักได้เลยนะครับ